สวัสดีครับผมโจเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ นี่ครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับผมเนาะ น้องอุ๋งอิงและก็ทีมงานรถตู้นะครับแล้วก็พอนนท์นะครับ นี่เดินทางมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม Fc เตรียมกราดปลอดภัยนะครับผม อืม นู่นป้านางไปซื้อผักนะครับมาพัดปูปูมานะครับผมเนาะ อืมได้ตุ๊กตาตัวนี้เล่นตังวันครับ อืม อืม เอาสู้ชีวิตเหลือเกิน <laughs> ลำโพงก็ต้องใส่ อืม เอา เอา เอาเข้าไปเออ เอา อืมเอา อืม เอาครับเดี๋ยวให้หมูเล่นไปก่อนนะครับเดี๋ยวลุงเดียวเอาไปเอาข้าวไปเอาอาหารให้ดีๆกับบุญรอดแป๊บครับ อะไรอะไร เอ๊ะ ดุกดิกอะไรดุกดิกอะไร ไปนั่งให้ดีไปนั่งให้ดี เดี๋ยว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  ดีๆมาลุกเร็ว มาโดนมา เออเอา เอา เอา เอาดีๆเอา กินกินเร็ว ไปกินเร็ว เออ กิน ไปนะเอากินเร็วกินกินเออกินกิน เอากินเร็ว นอนกินครับสบายใจใกล้เลน สุดยอด กินเร็ว กินดีๆกินเร็ว อืมนอน เออกิน อืม กินเร็วกินโอ้โหดูครับ อืม ไม่รู้บายเต่าไหนแล้วดูครับ Fc ก็บอกอยู่ว่าพี่อุ๋งอิงมาทำตัวให้ดีดู ทำตัวน่ารักเกินครับนอนกินเรียบร้อย อืม กินเร็วกิน กินเร็วกินกินเร็ว กินเร็วกินกิน เอากินเร็วกินกิน เร็ว ดีๆมา กินเร็ว อย่ามดขึ้นมาเร็วมา นี่ครับ เสร็จแล้วครับอิ่ม อิ่มแล้ว ดีๆไปกินให้หมดนะไปเร็วไป เที่ยวไม่เที่ยวแล้ว ก็น้องเล่นแต่น้ำทีนี้แผลไม่แห้งแผลมันแห้งแล้วเล่นแต่น้ำ เออ นอนพักผ่อนทีนี้ เข้าใจไหมอย่าโวยวาย อืม นี่นะครับน้องอุ๋งอิงแล้วก็ ตีมาดอตู้นะครับผมตอนนี้ก็กินข้าวกินปลานะครับผมนะนั่งปักง่ายเหนื่อยกันนะครับ เดี๋ยวสักพักก็แยกย้ายกัน พักผ่อนนะครับ เดี๋ยว รถน้ำแข็งนะครับมาลงน้ำแข็ง อ่าครับผมมีบรรยากาศก็ อัปเดตให้ Fc ดูนะครับผมเนาะ น้องได้มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับมาถึงบ้านแล้ว นี่ก็เรือหมูครับผม แน่ แน่ พอดีลุงเดียเดินมาจากหลังบ้านก็ ที่มารถตู้ปน้องอุ๋งอิ๋งเลยก็ไปตีซาดกันนะครับที่ว่าไม่น้อย สร้างอายนะครับพอเย็นน้องคู่นะครับ ที่บุร สร้างไม่อายแล้วกันครับผมแต่แต่หลังเก่านะครับ เดินมาถึงเห็นรถก็ออกไปกันแล้วนะครับผมเนาะ นี่ก็นอนเล่นอยู่กับหมูดีกว่า หมูเนาะ <laughs> ดู ได้ตุกตาแล้วก็ไม่ยอมปล่อยครับต้องขามาตั้งข้าง อ่าแล้วก็เกี่ยวขนมกิน อ่า อันนี้ขอได้ไหมนี่นี่นี่ ขอได้ไหมนะขอนะ นะ ขอได้ไหม อ่า อ่า ขอได้ไหม <laughs> ให้หมูกลัวตาครับผมเวลาบีบถึงตามันจะ ตะลุนออกมานะครับผมนะ <laughs> กลัว เด็กๆบุญรอดก็ดีดีเรียบร้อยแล้วนะครับกินข้าวกินปลานะครับไม่ปล่อยแล้วนะครับกี้เหี่ยวได้เซ็ตรับเรียบร้อยตอนเช้า นี่เรือหมูนะครับแต่หมูของกินเล่นมันมากครับ อาจ้องตัวนู้อาหารแบบพวกเป็ดดีกรีหรือว่าพวกอะไรแบบนี้ชอบเป็นปันกว่าสองปันไม่กินครับผม ไม่ชอบแต่มาชอบไปชอบพวกเจ็ดร้อยครับ รสเนื้อ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะ นี่อัปเดตให้ดูนะครับน้องอุ๋งอิ๋งและก็ทีมงานรถตู้นะครับ พอนนท์มาได้ก็เดินทางกันถึงบ้านอย่างปลอดภัยโดยสวัสดิภาพเลยครับผมเนาะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม